อาโต้สวัสดี
สวัสดีครับ
วันนี้สิงโตมาทำอะไรครับ
จะมาเขียน
เขียนอะไรครับ
เขียนเขียนโยงเขียนโยงเส้นแต่นี้ระบายให้เลย
อ้าวครับ เขียนเลยครับ
เขียนโยง
เขียนโยงเส้นแล้วก็อธิบายเลยครับ
พ่อพ่อเขียนให้ให้โตเหรอดูในนี้เหรอ
อ่า เดี๋ยวครูคนเก่ง
โตเปิดไปแล้ว
ตัวคนเก่งกำลังเขียนการบ้านนะครับ นี่ทุกคน ตอนนี้กำลังเขียนรูปทุเรียน อ่า สิงโตกำลังเขียนรูปทุเรียนนะครับ ตอนนี้ อ่ากำลังตั้งใจเลย กำลังเขียนหนามทุเรียนอย่างตั้งใจ วับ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  นี่ โตกำลังตั้งใจเขียนทุเรียน เป็นการบ้าน เป็นหนาม จุบจุบจุบ อ้าว ต่อเก่งมาก
ทุเรียน
ทุเรียนต่อมา
ทุเรียนตาล
ต่อมารูป ต่อมารูปอะไรครับ
ปู
อ่า ต่อไปสิงโตจะโชว์การเขียนรูปปูครับ โตจะโชว์การเขียนรูปกระปู ครับ ปั๊บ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  ปั๊บ
ไดโนเสาร์ดุค่อยเขียนพรุ่งนี้เหรอ
ปั๊บปั๊บ ครับผม
เขียนว่าสีแดงเขาเอาไปเขียนว่าไดโนเสาร์ดุ
ใช่แล้ว
เพราะว่ามันน่ากลัวมาก
นี่ใช่แล้ว
ไดโนเสาร์ดุน่ากลัวมาก
ใช่แล้วครับ แล้วก็เขียน เอ
โอ้ย อันนี้ขา
เอาขาเขียนไงครับ ขาเขียนไงครับ ชึบ อ้าว เขียนตอนนี้สิงโตกำลังตั้งใจ เขียนอยู่นะครับ เก่งมากเลยทำการบ้านได้สองหน้าแล้ววันนี้
เขียนไดโนเสาร์ดุ
เออเดี๋ยวเราไปเขียนไดโนเสาร์ดุด้วยที่ โตเขียนเป็น เดี๋ยววันนี้เติมคำว่าระวังด้วย
ใช่
ระวังไดโนเสาร์ดุ
ระวังไดโนเสาร์ดุก็เอาไดโนเสาร์ไปวางด้วยสิ
ใช่แล้ว แต่ต้องเขียนปูปูกับกระต่ายกับจักรยานให้เสร็จก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวไดโนเสาร์ปล่อยเราให้ไดโนเสาร์ไปนอนก่อนเพราะว่าไดโนเสาร์มันเหนื่อยแล้ว
อ่า ใช่แล้ว เอาต่อไปกระต่ายครับ กระต่าย กระต่ายกระต่าย
โตโตเปิดไปแล้วนะเดี๋ยวพ่อสร้างคนเดียวเลย
เออ เดี๋ยวเขียนกระต่ายแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะสร้างแบบนี้เลยเหรอ
อ่า เดี๋ยวเราค่อยไปสร้างอยู่ เดี๋ยวเราค่อยไปดูที่นาว่ามันมันสร้างได้ไหม อ่า เดี๋ยวเราเขียนกระต่ายก่อนครับ กระต่าย กระต่าย ปั๊บปั๊บ ปั๊บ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 
ทำตามเขาเหรอ
ใช่แล้ว เขียนเส้นตามเขาครับ ปั๊บปั๊บ
ก็
ปั๊บ
คุณครูเขาจุดไว้แบบนี้ใช่เหรอ
อืมเอาปั๊บปั๊บปั๊บโอเค กระต่าย เอ้า กระต่ายทำไมไม่มีตา เติมตาให้มันหน่อย
<laughs> ก็ตายแล้ว
ไหนตาเอ้ย ให้เติมตาเติมหนวดให้นะ
ได้ทำให้ปูก่อน
เออ เติม เติมปูด้วย ปู ปูก็ไม่มีตาเว้ย เออ กระต่ายก็ต้องเติมให้มัน เติมตาให้มันหน่อย เออเติมหนวดด้วยนี่มันมีหนวดอยู่
อืม ตำรวจกินหนวด
นั่นหนวดกี่หนวดนะ
อืม
อ่าทีนี้จักรยานจักรยานน้อย
จักรยานน้อยจะไม่มี
ได้เวลาวาดจักรยานน้อยครับ
จมูก
เอามีจมูกด้วย
แล้วก็
แล้วก็ เอา
แล้วก็
แล้วก็ วับวับ
แล้วก็ลิ้นลิ้น
อืมมีลิ้นด้วย อ้าวกระต่ายครับทีนี้เป็นกระต่าย เฮ้ยกระต่ายไปแล้วต่อไปคือ
จักรยาน
จักรยานนะวาดจักรยาน ครับ
ก็ถ่ายลูกให้มันเข้าไปในนั้นเหรอ
ครับครับเดี๋ยวเราถ่ายไว้ดูลูก อ่า ถ่ายไว้ดูครับ ครับตอนนี้สิงโตคนเก่งกำลังเขียนจักรยานอยู่ ครับปั๊บเดี๋ยวคุณครูก็จะมาเก็บการบ้านสิงโตไป อ่า
ตกเก่งมากเลย
อ่าเก่งมากเลย
นิสัยดีมากเลย
ไม่ใช่แล้วตั้งใจทำการบ้านดีมากเลย ครับปั๊บเขียนตามรอยนะลูกเขียนตามรอยไป ค่อยๆเขียนไปครับ เขียนค่อยๆครับ ปั๊บปั๊บ ครับ โค้ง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 โอเค อืม แล้วก็ทำเป็นบันไดลงมาครับ อ่าแล้วก็ ด้านหน้าครับ ด้านหน้าครับผม
เขียนอะไร
เขียนเป็นล้อครับผม
ล้ออะไร
เอาล้อกลมไงล้อกลมทำไงล้อกลม กลมกลม ล้อกลมกลม นี่นี่ตรงนี้นี่มันยังไม่กลมเลย เนี่ยพ่อลบออกนี่เห็นไหมเพราะว่ามันเขียนไม่ตรง
ตรงไหน
นี่ตรงเส้นนี่ตรงเส้นเห็นตรงเส้นไหม นะครับ
ลบลบไปตรงนี้ออก
อืมแล้วพอลบเอ้ยตรงนี้ก็ใส่เหมือนกัน
โอ้ย
นี่ไงมันมีขีดอยู่ อ้าวใส่ไหม อ่าแล้วก็นี่เห็นไหมทำเป็นซี่มันแบบนี้ นี่เป็นซี่เป็นซี่ล้อมัน
ทำทำแบบไหนทำไว้ตรงกลางเหรอ
อ่าก็ทำไว้ตรงกลางแล้วก็ขีดอยากออก อยากออก
จากไว้ตรงนี้
อืมแล้วก็ขีดไปอีก เออ ขีดไปอีกครับ อ่าแล้วขีดไปอีกครับ ขีดไปอีกครับ อ่าขีดไปอีก นี่ไงมันขีดมันขีดให้ครบ
แบบนี้เหรอ
อ่าดีมากอ้าวต่อไป อันนี้ล้อนี้ยังไม่ขีดเลยครับขีดล้อนี้
อันนี้ไว้ตรงกลาง
อ่าไว้ตรงกลางแล้วก็
โอ้ย
อ้าวไม่ได้ปะ
ใช่
ได้ไหม อ่าขีด ปั๊บ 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 เออขีดขีด โอเคปั๊บ ปั๊บ เอ้ามันหลายซี่เกินไปแล้ว
ใช่
โอเค เรียบร้อยยัง
เรียบร้อยแล้ว
เอาสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้ว
มาถ่ายมามา